ว้าย ไอ้ วายละลากู ไอ้คนนึกว่ากูพาหมามาเดินเที่ยว
คนนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะไม่ใช่คนนี้
อ้าว
ทำไมต้องดุร้องวาย
คนไหนกันนะ
คนนี้พระเจ้าค่ะดวงใจ
ช้า หม่อมฉันดวงใจถวายบังคมด้วยเพคะฝ่าบาท
นี่สิสมแล้วที่จะเป็นลูกของท่านพี่หาศึก
คนนี้เพคะ
ชื่ออะไรล่ะลูกฮะ
หม่อมฉันดวงใจเพคะ
ดวงใจ มาเลยลูกแม่นมแนะนำให้สายันรู้จักกับดวงใจซะก่อน
พ่อฉันอยากกลับบ้าน
สายัน เดี๋ยวทำความรู้จักกับน้องดวงใจหน่อยนะลูกนะเผื่อวันหน้าวันหลังเราเจอกันเนี่ยจะได้ทักทายกันเป็นญาติสนิทกันเลยรู้จักน้องไว้หน่อยนะลูกนะ
ถ้าเป็นดวงใจลูกท่านลุงก็รู้จักกันแล้วดิพี่ค่ะ
ก็น้องโตเป็นสาวแล้วดูสักนิดหนึ่งสิลูก
ตามใจเสด็จแม่ดูหน่อยก็ได้
ถวายบังคมเพคะ
เดิน ดวงใจ
ใจ
เป็นไงลูก ดวงใจ โตเป็นสาวแล้ว
เป็นไงลูก
ลิเกดารา เขามาจากอาสยาม เธอช่าง งดงามเหนือใคร หลงรักน้องครีม แก้มใส ทำให้ หัวใจ เธอพี่เพลอ ถ้าอยู่กับพี่ น้องจะดังเหนือใคร เดี๋ยวทำเพลงชุดใหม่ ให้เธอ เดี๋ยวอัดเพลงให้ใหม่เลย ไม่ต้องกลัวลูก อยู่กับพี่พี่อาสยอง โตแล้วสวย
เป็นไงลูก
ก็เพราะ ข้อ ท่านนี้น้อง เขาอยากให้เรา เข้าหอ ก็เพราะ ว่าพ่อ ฉันหา พระองค์จะมอบรักให้ แต่ดวงใจ ต้องมา
ใจ
รักคนที่ ฉัน สรรเสริญสนธยา ผู้ฉันให้พอ ความสำคัญที่พัน ผูก หัวใจ ด
พ่อ
ว่าไงลูก
ลูกไม่อ้อมค้อมเลยพูดตรงๆเลยเห็นดวงใจ คือ อยากได้ดวงใจเป็นคู่แต่งงานพี่
เจ้าอยากให้ดวงใจเป็นคู่แต่งงาน
ก็อีกไม่นานเสด็จพ่อจะให้ลูกเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แล้ว
เจ้าก็พูดถูก
ลูกยังขาดราณีเทียบประที่อยู่เลย
ทำไมเจ้าไม่บอก
ขอให้ลูกหน่อยได้ไหม
กับแม่เจ้าล่ะลูก
เจ้าพี่ผมจะว่าเจ้าพี่ขอเองดีกว่าถ้าพี่ก็รู้ว่าถ้าพี่เยี่ยมหานศึกเนี่ยถูกจะตายผมจะไม่กล้าหรอกเพคะ
ไม่นี่พี่จะขอเอง
ให้พ่อดีกว่านะ
ท่านพี่
จะได้ไหมเนี่ย
ได้
ลูกสาวท่านพี่สวย และก็ถูกใจ ลูกชายข้าพเจ้าสายันเป็นอย่างมาก พูดตรงๆเลยว่า ถ้าเกิดว่าข้าพเจ้าจะขอ หนูดวงใจเป็นคู่แต่งงานกับสายัน จะว่าอย่างไร
ขออะไรเหรอ เอาเลยครับเป็นเจ้า พูดอะไรก็ได้ อยากได้อะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ในเมื่อพระองค์กล้าขอกระหม่อมฉันก็ยกให้พระเจ้าค่ะ
ขอบใจขอบใจ
เสด็จแม่ เสด็จพ่อขอพระทัยพี่ค่ะ
ขอบใจด้วยลูก
สร้างความเสียใจครับให้เป็นหา
ขอบใจท่านลุงมากนะ
ดวงใจ
เรื่องราว
เรา
เอาตาม
ใจรักไปจัดเรียบร้อย
ดวงใจ
งานแต่งงานของเจ้าพักไว้ก่อนนะลูก บัดเดี๋ยวนี้ศึกสงคราม ชาวแสนดียกกองทัพมาประชิดติดหน้าเมือง แม้ถ้าศึกครั้งนี้เจ้าไม่ชัยชนะ พ่อจะจัดงานวิวาห์ให้กับเจ้าลูก
แต่ศึกครั้งนี้ก็บอกฉันอยากพาเพื่อนไปร่วมรบด้วยใช่หรือเปล่าไม่ค่ะ
เจ้าจะพาไปใครสักคนพ่ออนุญาต
ขอไทยไหมค่ะ ลูกไปก่อนเสด็จแม่ ไม่ได้ ศึกครั้งนี้จะขาดไม่ได้ สนธยาเจ้าดื้อเจ้าย่อต้องไปตามเพื่อนก่อนสนธยา